สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ กินข้าวป่านำกันครับผมเนาะครับพี่น้องครับ กะเดี๋ยวแจ่วผมกัดเบิ่งครับพี่น้องครับ บีครับ เป็นบีเนาะครับเนาะ ได้บีมาสองถุงครับ สำหรับผู้มักขมๆนะครับพี่น้องครับ เทลงไปเลย จวดเลยครับพี่น้อง บ่ได้เอาฮอดซ้อนมาครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาผักนี่คนโลดเนาะ คนโลดครับพี่น้อง เบิ่งครับ ขี้เพี้ยครับ ขี้เพี้ย แจ่วขี้เพี้ยครับพี่น้อง มา โอ้ย จุข้นๆ โลดครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นผ้าขี้ริ้วครับพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว มา หั่นใส่อันใดดี ลองเนื้อเสือเนาะครับพี่น้อง เนื้อเสือ เบ้ย ตอนใหญ่เลยครับพี่น้องครับ พันเนื้อเสือโลดเนาะครับเนาะ เนื้อเสือก็สิเป็นเนื้อติดมันล่ะครับ บ่แม่นเสืออีหลีเด้อครับพี่น้อง เบิ่ง เอาเนื้อเสือเอา 30 กีบพันเนาะครับเนาะ ต้วย ต้วยโลดครับ ต้วยกับแจ่วขี้เพี้ยนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย คำใหญ่ๆ โลด ข้าวเหนียวครับพี่น้อง โอ้ ลืมตัวละครับพี่น้อง มากินข้าวนอกสถานที่เนาะครับ เดี๋ยวผมเอาให้เจ้าที่เพิ่นก่อนเด้อ ครับ ถ้วยครับ ถ้วยแจ่วเพี้ย แล้วก็ข้าวปั้นหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเอาให้เจ้าที่ก่อนเนาะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ กินข้าวนำกันครับ อ่ะ จัดต่อเนาะครับพี่น้องเฮา จัดใส่แซ่บๆ เลยครับพี่น้องครับ นะครับ โอ้ ครับ สุดๆ แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ <coughs> สุดๆ แล้วครับพี่น้อง สุดๆ แล้วครับ มา จัดเลยครับพี่น้องครับ เสียงหยังล่ะพี่น้อง นะครับ <laughs> ผมมาตกปลาครับ ตกปลาจั่งใดวะติ ตกปลาลืมซื้อเหยื่อครับ <coughs> ลืมซื้อเหยื่อ เดี๋ยวอาจจะมีสูตรเด็ดครับ เดี๋ยวผมอาจจะเอาตับเนาะครับพี่น้องครับ ตับนี่แหละครับ เอาเป็นเหยื่อแล้วก็ลองตกเบิ่งเนาะครับเนาะ แต่จั่งใดเฮาก็มากินก่อนเนาะครับเนาะ จั่งค่อยว่ากันใหม่ครับพี่น้อง ลืมซื้อเหยื่อเนาะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเอานี่เนาะครับเนาะ เอาตับเนาะ หรือว่าเอาเสือร้องไห้ลองตกเบิ่งเนาะครับเนาะ จั่งมาเบิ่งคลิปต่อไปเนาะครับพี่น้อง ว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ครับ ลืมอีหลีครับพี่น้อง มาฮอดแล้วบ่มีเหยื่อตกปลาครับ ก็เลยอ่ะ จัดต่อเนาะครับพี่น้องครับ กินซอยจุ๊นี่แหละครับพี่น้อง ให้เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ จั่งกดติดตามไว้เด้อครับพี่น้องครับ กะสิเป็นจั่งใดว่าลองเอาตับใส่ตกปลาเบิ่งสิเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้องครับ ได้หรือบ่ได้ก็มาคอยติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะพี่น้องครับ มาจัดต่อเลยครับพี่น้องครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับ เบิ่ง เอาคำเขาใหญ่ๆ ต้วยแล้วนะครับ สีก็ล้นเนาะครับเนาะพี่น้องครับ เอาพันเข้าเบิ่งครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดจั่งคอยติดตามเบิ่งนำผมเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกัน เฮ็ดจั่งใดได้เนาะครับ มันลืม แซ่บคือเก่า เนื้องามเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องครับ กะมื้อนี้ก็มากินเนาะครับ เปลี่ยนบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะครับเนาะ กะเดี๋ยวมาคอยติดตามกันเนาะครับ เดี๋ยวผมขอตกปลาก่อนเนาะครับเนาะ กะเดี๋ยวจะเอาเหยื่อนี่ไปปักเบ็ดเนาะครับพี่น้องครับ จั่งคอยติดตามเนาะครับว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะครับเนาะพี่น้อง กะรบกวนพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำด้วยนะครับเด้อ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปเนาะครับพี่น้องครับ กะติดตามไว้เนาะครับว่าสิได้บ่กับสูตร เอาตับครับ ตับตกปลาเนาะครับพี่น้องครับ จัดเลยครับ จัดเลย จั่งค่อยมารับชมกันด้วยครับเด้อพี่น้องครับ คลิปต่อไปครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ กับคลิปนี้เนาะครับ สวัสดีครับ